การลดพุงไม่ยากอย่างที่คิด ผ้าขาวม้าผืนเดียวของ mareemphouse ก็ลดพุงได้ เราใช้ผ้าขาวม้าขนาด 80 คูณ 180 ใช้งานได้เลยครับ ไม่ต้องไปเข้ายิม ไม่ต้องไปทำบนเตียงนะฮะ ไม่ต้องหาซื้อเสื่อโยคะนุ่มๆนะครับ ผ้าขาวม้าใช้ได้ อ้างอิงจากบทความของโรงพยาบาลศิริราชนะครับ พูดถึงการทำท่าแพลงก์ ทำท่าแพลงก์นะครับ การทำท่าแพลงก์สามารถลดพุงได้ครับ ลดพุงได้อยู่หมัด แพลงก์คือการทำท่าราบขนานไปกับพื้น โดยแต่ละท่าต้องเกร็งค้างไว้ 1 นาที ช่วยเสริมสร้างระบบการเผาผลาญและลดไขมันจากการใช้งานกล้ามเนื้อที่มีการเกร็ง และเป็นการจัดกระดูกสันหลังให้อยู่ในแนวตรง การทำแพลงก์มี 4 แบบนะครับ ก็คือการทำ full plank ก็เหมือนการวิดพื้นนะครับ elbow plank ก็คือเหมือนวิดพื้นแต่ใช้ข้อศอกยันไว้นะฮะ ให้ตัวเราขนานราบไปกับพื้น Raise leg ก็คือการยกขาข้างนึงนะครับ ในระหว่างที่เราใช้ elbow นะฮะ หรือว่าใช้ข้อศอก เราก็ยกขาข้างนึง หรือการทำแพลงด้านข้างก็คือเหมือนกับนอนเอียง นอนตะแคงนะฮะ แต่ว่ามีข้อศอกยันไว้นะครับ มีท่าให้ดูด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูท่ากันนะครับ สวัสดีครับ